หูตั้งหลายชื่อมากตั้งจนลืมไปเลยอะ แต่ว่าชื่อที่แบบเข้ารอบสุดท้ายก็มี ทีลาวาลินกับพีลาวาลิน แต่บีมเขาบอกว่ามันยาวไป แต่บีมเขาชอบ
แหม
ไอวาลินกับอัญญาลินมากกว่าไง ก็เลยแบบอ่ะอันนี้ก็ได้
เวลาอย่างนี้ไม่ร้องก็เราอ่ะ
ก็ได้เพราะว่าเขาเป่ายิงฉุบชนะ ใช่แต่พอผ่านไปแล้วก็รู้สึกว่าเออชื่อนี้ก็ดีแล้วแหละเพราะว่าถ้ามันเป็น ทีลาวาลินกับพีลาวาลินมันจะยิ่งงง
จะไป advance โลก มี300ยังล้มเลย
ขอดูอัญญาใกล้ๆหน่อยค่ะมามีคุณข้าวเหนียวอ่ะ รับช่วงต่อสักทีอัญญาไปนู่นแล้ว อ่ะอัญญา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 ใกล้พอไหมคะใกล้ที่สุด
คุณโบตาถามว่ามีเสียงไหมยังไม่มีค่ะ
ใกล้จนแก้มแตก
ขอกำลังใจหน่อยค่ะใกล้สอบแล้ว
อันไอว่าดู
ปีหน้า เดี๋ยวไว้เขาพูดเก่งกว่านี้
รู้เรื่องค่ะ
ครับคือเด็กๆเขายังไม่ค่อยพูดตอนนี้มันก็เลยยังไม่มีเสียง
ตกใจในที่น้องที่อัญญาชอบพูด
<laughs> ทำไมอ่ะอยากให้หยุดเหรอ <laughs> วันนี้นะ พ่อจะหยุดไลฟ์หรือยังคะ ในบีมออย Channel มีคลิปใหม่ด้วยนะครับอย่าลืมไปดู เป็นคลิปทำ แล้วใน ให้เด็กๆช่วยกันปั้นบัวลอย ขนม บัวลอย ฮะ จับด้วยลูกจับเอาตั้งแต่แบบนี้ผ่าตัดสั่งไม่ทันเลย จับด้วย น้องก็ชอบเลียนแบบอยู่ อยากได้เสื้อสมายรอ ก็บอกว่าชอบคำว่าได้สิ
ไอวาข้างบน
เงยหน้าลูกเงยหน้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ดูเครื่องบินไอวา
ไอ้ฟ้าแอคเพน
ไอใกล้ๆคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อ ไอวาก็คือไม่มองไม่ได้ ดูพิธีโอ้ย มันไปไม่ได้ วายพี่เห็น airplane ไหมลูก เห็นยังไอวาเห็นยัง
มามีใกล้จะได้นับเลขแล้วนับเลขคืออะไร
ไอวาเห็นแล้ว
ต้องทำวิทยานิพนธ์อะไรเปล่า ทำเล่มอะไรเงี้ย
สติกเกอร์น่ารักมากเลยค่ะรีบโหลดเลยค่ะคุณเฟิร์นนะคะ
รอฟังมามีแล้ว
ขอบคุณนะคะชื่อนี้ดีแล้วค่ะของชื่อเล่นเพราะมาก คือพอได้ชื่อ อ๋อทำโทษไง จริงมาแล้วปุ๊บใช่ไหม เราก็หมดแรงจะตั้งชื่อเล่นแล้วไงก็เลยเอาชื่อจริงบางส่วนตั้งชื่อ ใกล้ๆคอนเสิร์ตที่เขาไปเล่นที่ ส่วนมาเป็นชื่อเล่นเหมือนพี่ทีกับน้องพีคือตอนแรกพี่ทีกับน้องพีอ่ะออยก็อยากจะให้เขาชื่อเสือกับสิง
นี่เล่าเรื่องตั้งชื่อต่อค่ะมามีเอาไป
สิงแล้วเป็นยังไงคิดว่าคนไหนจะเสือคนไหนจะสิง คนนี้ควรจะสิง
หอมพ่อล่ะ ตัวแสบเอ้ย
คือสิงแม่กับพ่อมาแล้ว เสือกับสิง แล้วตอนที่แบบตอนนั้นน่ะตั้งช่วง อะไรนะที่มีดาวเยอะอะท้องฟ้าจำลอง
บัวลอยโรบอท ต้องไปดูเลยนะ มีคนชมว่า อ้ำกินก่อนลูก
บัวลอยนะเก็บไว้2 ถุงนะ
วันสติกเกอร์สองสาวน่ารักมาก อยากทานบัวลอยโรบอทของพี่ธี ก็ไปโหลดกันได้นะคะสติกเกอร์ไลน์ ถึงอ่ะ อุ๊ปส์ พ่อจะมีคอนเสิร์ตอีกไหมคะ นั่นน่ะสิ ต้องถาม ทาง IS อะครับ ใช่เด็กๆปั้นบัวลอยกันน่ารักนะ อย่าลืมไปดูนะคะ Beam Oil Channel มีคนบอกว่าชอบ เจ๊วาวา เจ๊วาวาชิมบัวลอย
พี่ทีเดี๋ยวหล่นลงมา
หนูทำอะไรหมีอวยพรหน่อยเขาใกล้สอบ
ขอให้ที่อ่านไปทุกตัวออกหมดเลย
สอบแล้ว
ฮะ
อ่ะมามี
ชอบด้วยนะ
ใช่ข้อไหนแบบ ไม่ได้อ่านไปก็ให้
จะจบ
จำได้
ฟังไม่ได้รู้เรื่องเลย
เก่งข้อสอบถูก
จะจบป.โทแล้วค่ะได้กำลังใจจากเด็กๆเลยอ๋อ โชคดีนะ นะ จบป.โทคณะอะไรเอ่ย วิธีไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น
จากมันจะได้ชื่อที่มันเพราะถูกใจเราแล้วอะ ตัวสะกดต่างๆที่มันมีกาลกินีมีแบบเดชมีสีมีคุณมีมูละมีอะไรต่างๆนี้อีกใช่ไหม
น้องนั่งหน่อยได้ไหม เรียกอัญญามานั่งหน่อยได้ไหม
อีกก็คือมันหายากอะถ้าคนเคยตั้งชื่อจะเข้าใจว่านอกจาก
อะไร
หาได้แล้วก็คือมันเหมือนแบบ มันพอละฉันไม่มีแรง
อะไรลูก หืม
อย่างนี้ต้องอย่างนี้นะ
นะแล้วก็ต้องแบบบวกกันแล้วได้เลขดีบวกกับนามสกุลคือมันยากมากอ่ะมันก็คือพอหา
ฟิตเปียะยังกระติดเทอร์โบ
ยั่วยุเลย
<laughs>
นี่อะไรนะ
พี่ลูกอาแอสสมบัติ ไอวาคือแบบนั่งแค่นี้ก็ happy แล้วนะ
ฟิตเฟียอยากจะติดเทอร์โบ
รู้จักเปล่า
ออกนอกบ้าน
อ่ะ ตัวนั้นก็บินอยู่นั่นน่ะ เอี้ยอย่างกับติดเทอร์โบ แล้วก็ลองเนี่ยนะเต็มอัตรา
โอ้โหแล้วร้องได้ทั้งเพลง
เช้าไม่เอา
ลองไป search ดูฟิตเปีย
เพลงด้วย
ยังไงวะเนี่ยสามีเธอ
ว่าไงลูก
ปล่อยนะ เอาน้ำก่อนไหมช่วยกันไหม เอาช่วยกันไหมเอาไหมครับ
หนูจองบัตร VIP ทุก
แล้วก็นั่งคุยกันหลังเวทีไง ตอนนั้นเราออยท้องอยู่ท้องใหญ่แล้วแหละแล้วเขาก็ถาม
รอบนะ คุณณัฐธิยาพรพูดถึงคอนเสิร์ตนะ
เฮ้ยเกือบไปแล้ว
เห็นรูปที่แดนเขาโพสหรือยังเน่ทุกคน
คิดว่าออยก็อยากจะให้ลูกชื่อเสือกระสิงนะเพราะว่าเขาเกิดปีหมู แล้วหมูอ่ะกับเสือรู้จักแบบชุหลี่ไหม อุ้ยดูอัญญา ถามว่าจะตั้งว่าอะไรแล้วก็ยังเถียงกันอยู่ยังหาชื่อไม่ได้ไงแล้วออยก็บอกว่าในใจออยก็คิดว่า แล้วคือคนที่อยู่หลังเวทีอ่ะทุกคนก็คือเห็นด้วยกับชานว่าให้ลูกชื่อเสือกระสิงดมความมูของแม่แหละ ทีนี้ถ้าอย่างนั้นลูกสาวฉันน่ะก็ต้องคุณแดนกล้ามใหญ่ของเราด้วยว่าซื้อเสือกระสิง เสือมันหากันออยก็คิดว่าชื่อมันก็จะได้แบบติดตัวเขาส่งเสริมกันไปอย่างนี้ตามเสือกระสิงเนี่ยก็คือมันดูแบบมีอะไรอะไร อีกคนนึงก็ชื่อหมูอีกคนนึงก็ชื่อกุลไปจบๆ แต่ทุกคนให้ความเห็นอย่างนั้นแต่สุดท้ายก็คือ คิดชื่อไม่ได้เพราะคิดชื่อต้องชื่อหมูกับกุลเลยเพราะว่าเขาเกิดปีเสือใช่ไหมก็ฮักกับหมูไงชื่อจริงได้แล้วอ่ะก็ พอมันคิดว่าชื่อนี้แหละมันก็คิดชื่ออื่นไม่ออกอีกแล้วอ่ะนึกออกไหมคือจะหาชื่ออื่นให้มันแบบ เอามาเลือกเป็น choice แต่แล้วบีมก็บอกว่าตอนนั้นบีมแบบจะให้ลูกกับชื่อเคนกับริวจำได้ไหม ฉันก็บอกว่า สาขาเบคไอเซ็นทรัลบางนาแล้วเขาก็บอกว่า
ทำไมเมื่อวานไม่คุยกับชาชาคะ
สาขาเขาไม่มีหรอฉันว่ามันแบบมันโบราณมากเลยมันเป็นชื่อเคนกับริวมันเป็นแบบว่า
ชาชา มีเหรอคะสรุปว่าเขามีขายจริงๆ
เขามีขายแต่ว่ามันไม่รู้ขายที่ไหนฉันก็อุตส่าห์แบบไลน์ไปถามคล็อก
เนี่ยเป็นเจ้าแม่คอกแบบ
เนี่ยอย่างเงี้ย
โคตรคอกเลยอ่ะ
ไม่โบราณเป็นคำไทย โบราณก็คือแบบ Street Fighter คือมันเก่ามากแล้วไง มันต้องคน40 up อะถึงจะได้เล่นอ่ะเธอเข้าใจไหม
จะไปเคาะอะไรกันอยู่สองคน
<laughs> เชิญน้องเล่น
และ
คือคนที่ฟังอยู่ตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าอะไรคือ Street Fighter คะคุณแม่
รู้จักเลยและเหรอ ของป่าเหรอ
หนุ่มเสื้อดำหล่อออร่าจังเลยครับ
นี่วันนี้อุตส่าห์โชว์แขนเลยนะใส่สีดำอัญญามาแล้วเร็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 ว
เอาแล้วสองคน
เอาไปเข้าห้องน้ำมันเนี่ย
อัญญากลับมาแล้ว
คิดจริงท่านเพลง
ยิ่งแบบ
สองคนทำอะไร
วันนี้อุตส่าห์โชว์แขนเลย
โอ้ยแล้ว
โอ้ชนแบบนี้พี่
หมอบเลยนะหมอบ ยิ่งดำ
อัญญา love playing with her brother
ไม่เอาเดี๋ยวน้องเดี๋ยวชน
เพลงฟิตเปรียอย่างกับทีเทอร์โบ
โอ้โหใส่สีดำยิ่งน้องตกใจ
แล้วมันถึงขี่ไม่ได้เพราะดันกันอย่างเงี้ยลูก
ไม่
Brothers yes
อ๋อเขารู้กันแล้ววันที่11
โอ้ยเรียกด้วยมีตามข้าว
มีเพจไหน
จะหาเพิ่มแล้วอย่างงี้นึกออกไหม
พี่ทีกินข้าวคำนึงไปไหน
แล้วพอ
แต่เขาลงด้วยนะว่าเธอไปเมนว่า เย่เดี๋ยวรอบหน้าแก้ผ้ากัน
หมดยัง หมดแล้วหมดแล้ว
<laughs>
เพจใดลงไม่รู้
OLV ลง LV ก็แคปมาลงมีเพจหนึ่งเอาไป
ไม่มี
เลยเพราะว่าเราเตรียมไว้แล้วเพราะว่าเราดูฤกษ์ใช่ไหมเราก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อย
มีเอาไปแปะไว้ใช่ปะ
ของอะไรไม่รู้อะ
เร็วมากเลยนะ ลูกเกิดมาก็แจ้งเกิดเป็นชื่อจริงที่ตั้งเลย เขาเป็นคนแบบให้ชื่อตั้งต้นมาก็คือทีกับพีนั่นแหละ เขาบอกว่าสองคำทีกับพีไปก่อน เพราะไอ้คำว่าไปก่อนนี่แหละไม่มีอยู่จริงก็คือยาวจ้ะเนี้ยมันเป็นคำที่มีความหมายดีแล้วก็ เป็นสระอี แล้วก็ชื่อเล่นก็คุยกันว่า เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีละกันตอนนี้ก็เรียกอีเหมือนชื่อพ่อเขากวีอย่างนี้ อีกพอหลังจากที่เรียกทีกับพีอ่ะ ด้วยความที่ชื่อมันใกล้เคียงกันมากแล้วเราเรียกที่ ก็เลยได้ชื่อทีกับพีตั้งต้นมาตอนแรกก็แบบทีกับ แล้วก็มีปัญหาอีกกับพียังไงฉันก็พยายามไปหาชื่ออื่นนะเอาจริงๆก็คือไม่อยากจะเชื่อน้องสาวแต่แรกหรอกแต่พอหาไปอยู่ดีก็คิดขึ้นมาได้ว่าเรียกเป็นพี่ทีกับน้องพีไปอะไรอย่างนี้ก็เลยทุกวันนี้ไปหามาก็ <laughs> มันไม่ยอมกินข้าว ก็กลับมาที่ทีกับพีเหมือนเดิมที่พี่อย่างเงี้ย มันแยกไม่ออกว่าเรียกใคร ออยก็เลยเดิม รองเท้ามันมีของอะไรคะ ครอกนะคะ
เดี๋ยวว่าปุ๊กจะไปถอยรถดีกว่า
ทีทองทำคือสุดเพราะมากๆ เนี่ยปรึกษาหน่อยสิเธอทุกคนก็เลยกลายเป็นพี่ทีกับน้องพีอันนี้คือต้นกำเนิดของชื่อทีพีนะจ๊ะทุกคน ฉันอยากได้กระเป๋าครอกอะกระเป๋าครอกที่เป็นกระเป๋าครอกของจริงนะไม่ใช่แบบใช่อ๋อจะบอกก่อนว่าชื่อทีอะน้องสาวอาชื่อเจี๊ยบอะถามแบบโอ้โห
ก่อนนะ เอาออกจากหัว
เกิดจากอเมริกา
เอาออกจากหัวแป๊บนึงเอาออกจากหัวก่อน
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะตอนนี้เรามีสติกเกอร์ไลน์นะคะคอลเลกชันใหม่
ไม่ต้องถามอะไรลูกอย่าเพิ่งถามเมื่อกี้ว่าปุ๊กก็เหนื่อยกับสึนามิไปแล้ววันนึง
ใหม่ชื่อว่า Aiwa อัญญาเอ้ยน้องพีระวัง ไม่
เราคุมเลย
น้อง
โอเคโอเคสะบัดออกไปสึนามิออกไปนะโอเค
โอเค น้องพีไม่เข็นไม่เข็นลูก อัยวาอัญญาหนึ่ง
กลับมาปุ๊บมันถามสึนามิครับ
หนึ่งนะคะ ฮะ
แล้ววันนี้โรงเรียนมีลมเนาะ
ใช่ตอนแรกเจี๊ยบก็โทรมาบอกวันนี้อากาศดีเป็น
ก่อนนะโอเคนะเดี๋ยวมาปุ๊กสั่ง
กินข้าวก่อนกินข้าวเยอะๆ ไปเดินที่บ้านไหมแต่ว่า สุกละหุกอ่ะ เดี๋ยวคิดว่าพรุ่งนี้ดีกว่าลิซ่า
มันมี
ครับ
คือว่ามันจะกลายเป็นลมแรงก
บอกฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยที่จะตอบ
Thank you for feedback เอลิ
ว่านี้ไหม
ไม่
เขามีตู้คอกอ่ะเขามีรองเท้าคอกประมาณเกือบ20คู่
มีใครรู้บ้างว่าซื้อที่ไหน
ใคร เอาอะไรเรียกใครลูก
เรียกวาวา เรียกวาวาทำไม
เอาสึนา
เรียกวาวาทำไมคะ ใช่ พ่อนักปราชญ์ของแม่ที คือพี่ทำ มามี plan เสื้อสมัย
ซื้อที่ไหน
ไม่งั้นฉันจะต้องไลน์ไปถาม Crocs Thailand แล้วนะ
ว่าฉันอยากได้
สมายเพิ่มไหมเสื้อสมายคงไม่ได้ทำเพิ่มแล้วค่ะเพราะว่ามันใช้เวลาพิมพ์ผ้านานนะคะก็คือแปลว่าแบบ ก็กวีอะนะมันก็เป็นปราชญ์เป็นแบบกวีเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าคอลเลกชันใหม่ก็กำลังอยู่ในคำว่าทีมาจากคำว่าทีละแหละก็แปลว่านักปราชญ์ใช่ไหมปราชญ์มันก็ คือกวีที่แบบ ไม่สิ้นสุดอะไรเงี้ยเป็นใส่น้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าอัญญาเนี่ยเป็นในภาษาเพียรมีอะไรอย่างงี้ด้วยไง มีความเพียรมีปราชญ์มีอะไรอย่างเงี้ย อื่นๆมันก็มีความหมายด้วยนะแปลว่าโชคดีแปลว่าน่ารักอะไรเงี้ยส่วนไอวาภาษาญี่ปุ่นส่วนพีอ่ะมันมีความหมายมากกว่าแค่ปราชญ์มันจะมีความญี่ปุ่นนะแปลว่าความรัก ตอนตั้งอ่ะ แปลว่าใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ดีมีหลายความหมายในหลายภาษาอะไรอย่างงี้แล้วก็ ส่วนไอวากับอัญญาเนี่ยความหมายก็แบบหลากหลายนะก็เป็นความหมายดีๆทั้งนั้น น้องพิธีระวังแตกลูกนี่หลอดยาอัญญานี่แปลว่าอะไรตอนตั้งก็มีความ
ไม่ได้ไม่ได้
รู้สึกว่าจะเป็นว่าแบบไฟหลอดไฟ
ได้ลูก
ไม่งั้นป้าปุ๊กจะไม่ซื้อปลาใหม่นะ วางไว้ดี
อัญญา
อันนี้ใช่ป่ะที่ใช้เครื่องนี้ถอด
ใช่
เดี๋ยวต้องไปซื้อนะ
ถ้าใครรู้
มันไม่ไปแล้วมันไปจากหัวหนูแล้วมันไปจากหัวหนูแล้วลูก โอเคนั่นแหละลูก
ที่ซื้อกระเป๋าคล็อก แจ้งให้มีทราบด้วยนะคะ ปัญอะไรเหมือนกับสติปัญญาที่แบบของเราสติปัญญา มันมีจิ๊บบิดที่จะรอติดน้องๆเข้าไปอีกหลายตัวน้องไปเคาะประตูใหญ่แล้วอัญญาออกมาลูก
พี่ฟ้าหมดปากแล้ว
วะ
พอกินเหรอฟ้า
ลูกสาว 7 ขวบติดเรียกพี่ทีพี่พีไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวป้าปุ๊กเอ็นนี่ซื้อลูกโลกมาให้หนู
ดูคุณชุลีพรนะคะเดี๋ยวรอเดือนตุลาจะ มาให้มามีกับพ่อพ่อ อวยพรวันเกิดให้คุณปิ่นนะคะอุ้ยระวังระวัง
ฟ้า
พยายามมากินข้าวเร็ว
ถ้ามี
ขั้นตอนการทำ
บาร์บีคิวว่าบาร์บีคิวว่าลมจะแรงถ้าคือมาโตไหม
ไม่มีมันมีบอกว่าทอร์นาโดเกิดที่ไหน
ฉันกำลังจะสั่งลูกโลกมาให้ลูกอยู่แล้ว
ไม่ต้องสร้าง
พี่ถอยหลังพี่
เกะกะบ้าน
มันเป็นไอ้นี่ลูกบอล รถสมัยใหม่
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวตกลงมานะคะ มีที่มาที่ไปของชื่อน้อง ลบทำไมคะ
นะ เปิดมา
ไลสติกเกอร์ช็อปนะคะ ชื่ออัยวาอัญญา1งงไปหมดเพราะตอนแรกอ่ะออยตั้งชื่อใช่ไหมออยก็อยากจะให้เขาพร้อม มีสติกเกอร์อัยวาอัญญาคอลเลกชันใหม่มาแล้วนะคะสามารถโหลดได้เลยนะคะที่ไลน์น้องกับพี่เขาอะไรลูก ซึ่งมันยากมาก อัญญาเท่ากับน่ารักเห็นพอเราตีกรอบเข้ามาใช่ไหมว่าจะต้องแบบ เป็นคำไทยที่มีความหมายด้วยครับคุณพงศักดิ์นะคะ มันมีตั้งชื่ออัญญาเข้ากับน้องมากค่ะน่ารักแฝดหญิงไหมคะ ที่มาไม่คือจับต้นชนปลายแบบปุ๊กปิ๊ก ตอนที่ตั้งอัญญานะรู้สึกว่าชื่ออัญญามันดูโบราณหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าไอวะ อะไรจ๊ะเป็นไรลูก อ๋อติดว่ามันฟังดูน่ารักเนาะอะไรอย่างงี้ แต่ว่าความหมายทั้งสามคำแล้วก็ให้คล้องกับพี่เขาตอนแรกก็คือจะมีแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะพอ บวกเป็นตัวเลขออกมา ก็คือเป็นแบบตัวเลขที่ อัญญาแปลว่าอิสระ เสื้อผ้าที่ดีทั้งสองชื่อเลยนะดีมากๆเลยอ่ะดีเป็นแบบที่แม่มามีพึงพอใจติดเอาขาออก เย้ ใจ รวมกับนามสกุลอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีมากรวมถึงแบบไปซื้อที่เกาหลีนะแต่ตอนนี้มีขายที่เมืองไทยยังนะโบ เสื้อหมาเนี่ย เป็นร้านเลยเหรอ เวลาเกิดวันเกิดเวลาเกิดของเขาอะไรเงี้ยพ่อเสื้อพ่อมีขายไหมเสื้อตัวนี้เหรอเสื้อหมาเนี่ยเหรอ เสื้อหมาเธอต้องไปซื้อแล้วก็ให้อาจารย์โชคอุ้ยตายแล้วฉันชื่อพูดชื่ออาจารย์โชคอีกแล้วคราวที่เราก็คือ ไลฟ์เวิร์กต้องเข้าฉันแล้วแหละฉันบอกเลย มีคนไปซื้อเสื้อครอบครัว ลายเต็มอาจารย์ต้องเปิดลายใหม่เพิ่ม เหรอหรือว่าคนหิ้วมา ยี่ห้อไลฟ์เวิร์ก ไม้โบราณเก๋ครับ ได้แต่ไลฟ์เวิร์กต้องเข้าฉันด้วย อัญญา กระเป๋าซื้อที่สำเพ็งไม่ใช่ค่ะคุณอติการเอาอยากได้แบบคล็อกของแท้ตามฉันนะฉันรู้นะ
อย่ามาใส่ตามฉันอย่ามาซ้ำฉันเวลาฉัน
ไลฟ์เวิร์ก ใส่ตามฉันได้
หนูด้วยนั่นแหละ
ยาเท่ากับรถถังบางนา character ของแต่ละคนคือสมชื่อมากๆ
ไอ้มาก็หอมแก้มทีนึงได้ไหมคะ
ชื่อเก๋นะคะน่ารักดีอัญญาความหมายดีมากๆอยู่แล้วค่ะ อัญญา
ก็หอมไหม
คุณพงศักดิ์ชอบชื่อเด็กๆสี่คนมากค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณจันยาจากบอกว่าโหลดสติกเกอร์แล้วน่ารักมากครับขอบคุณนะคะตอน